ตอนนี้อยู่กับ Redmi เก้า เอ ของประยุทธ์กับงานเปลี่ยนหน้าจอ คือตัว Redmi นี่มันจะชาร์จแบตไม่เข้าถ้าหน้าจอมันเสียครับ ก็คือหน้าจอมันเปลี่ยนไม่แล้วก็ลองแบตเตอรี่ ครับ ครับ ตอนนี้ผมได้ใส่หน้าจอตัวไม่ลงไปแล้ว นี่ครับ มันตัว Redmi ตัวนี้มันจะมี แผ่ชาร์จ ตัวนี้เป็นแผ่ชาร์จครับนี่ที่ผมจับอยู่ ตัวนี้จะเป็นแผ่จอ ครับ คือว่าถ้าเราไม่ใส่ตัวจอเนี่ยแบตมันก็จะชาร์จไม่เข้าด้วยครับ สำหรับ Redmi สิบ เอ Redmi เก้า เอ ครับ ครับ อันนี้ผมใส่ไปแล้วเดี๋ยวจะมาลองทดสอบดูว่ามันจะ ชาร์จเข้าหรือเปล่านี่หน้าจอตัวเก่าครับ ครับ นี่ก็เปลี่ยนหน้าจอเสร็จแล้วครับของประยุทธ์ อ่าเป็นหน้าจอ LCD ครับ ของแท้ ผมจะอธิบายหน้าจอ LCD ให้ฟังครับ ตัวหน้าจอ LCD นี้ มันจะให้ความสว่างตอนกลางคืน แต่มันจะแผ่กลางวัน กลางวันมันจะมองไม่ใครเห็นครับ ตัวหน้าจอ LCD แต่เป็นของแท้ครับ แล้วก็แสงนี้ พยายามอย่าเล็งให้สุดครับ จะทำให้หน้าจอเสื่อมสภาพบ่อย ให้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็เสร็จแล้วตัวงานตัวนี้ ครับ